สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ชื่อว่า U-Qmac ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนหนักมากและเป็นเยอะมากเป็นมา 5 ปีแล้ว คนที่เป็นกรดไหลย้อนหรือว่าเป็นโรคกระเพาะอะไรต่างๆ จะรู้ดีว่าจะจุกอยู่ตรงลิ้นปี่ตลอด ส้มตำกินไม่ได้ของเผ็ดของหมักของดองกินไม่ได้ค่ะ ล่าสุดนี่ก็คือเป็นหนักมากนะคะ ต้องไปโรงพยาบาลฉีดยาเข้าเส้นเลือดเท่านั้นค่ะถึงจะดีขึ้น และกลับมาก็คือยังกินส้มตำไม่ได้นะคะ เป็นคนชอบกินส้มตำเนาะ แต่พอมาเจอตัวนี้ค่ะ กินไปตั้งแต่วันแรกก็เริ่มเห็นผล คือกระเพาะที่มันเดือดๆอยู่จุกอยู่ตรงลิ้นปี่อ่ะก็คือลมอะขับออกหมดเลยค่ะ ไม่มี แต่ว่าอันเนี้ยเป็นกระปุกเล็กนะคะ มี 14 เม็ด ทานได้ประมาณ 5-6 วันแล้วใกล้จะหมดแล้วค่ะ ก็วันนี้จะกินข้าวก็เลยจะมาทานนะคะ จะหมดแล้วนะคะ ทานเองค่ะ ทานจริงๆ ก็ทานวัน1เม็ดตอนนี้เป็นช่วงที่รักษาแผลในกระเพาะหรือว่ารักษากระเพาะให้มันเป็นปกติอยู่ค่ะ จะอายจะทานเช้า1เย็น1ก็จะทานอยู่ที่วันละ2เม็ดค่ะ อันนี้เหลืออีก1วันจะหมดแล้วค่ะ 7 วันรู้เรื่องเลยค่ะ เห็นผลจริงๆ ตอนนี้คือกินอะไรก็มีความสุข ได้กินของอร่อยค่ะ กล้ากินส้มตำกล้ากินยำที่เผ็ดๆเพิ่มมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวกินกันเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนหนักๆ เป็นมาหลายปี ขนาดอาย 5 ปียังดีขึ้นค่ะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ U-Qmac ค่ะ สั่งซื้อสินค้าด้านล่างได้เลยนะคะ